ปัญหาลิงกับเกษตรกรในจังหวัดสงขลา ตามที่สภาเกษตรกรแห่งชาติได้จัดทำแผนแม่บทเพื่อพัฒนาเกษตรกรรมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2568 ถึง 2573 ของสภาเกษตรกรแห่งชาติ 11 แนวทาง 32 วิธี โดยหนึ่งในนั้นคือการดำเนินงานเพื่อพัฒนาศักยภาพ การส่งเสริม การอนุรักษ์ การฟื้นฟู การพัฒนาคุ้มครองพื้นที่เกษตรกรรม และทรัพยากรธรรมชาติ สิ่งแวดล้อม และความหลากหลายทางชีวภาพเพื่อการเกษตร ปัญหาที่เกษตรกรได้ร้องทุกข์มายังสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลา นั่นคือปัญหาลิงบุกรุก พื้นที่เกษตรกรรม โดยเฉพาะสวนทุเรียน ในพื้นที่อำเภอนาหม่อม พื้นที่จังหวัดสงขลาได้รับผลกระทบจากลิงเข้าทำลายพืชผลทางการเกษตร พบว่ามีในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลา อำเภอหาดใหญ่ อำเภอสะเดา อำเภอนาหม่อม เนื่องจากเป็นรอยต่อกับอำเภอหาดใหญ่ กรณีปัญหาฝูงลิงจากเขาน้อยและเขาตังกวน สำหรับในเขตเทศบาลนครสงขลาและอำเภอเมืองสงขลา ลิงมักจะสร้างปัญหาออกอาละวาดหรือค้นอาหารตามบ้านเรือนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียง รวมถึงสร้างความเดือดร้อนให้กับแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ทำให้มีข้อร้องเรียนมายังเทศบาลนครสงขลาอย่างต่อเนื่อง และในพื้นที่อำเภอนาหม่อมซึ่งเป็นแหล่งปลูกทุเรียนหลัก การรุกรานของลิงที่เข้ามากัดกินและทำลายผลผลิตได้สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่อง และยังไม่มีมาตรการแก้ไขอย่างเป็นระบบ ซึ่งส่งผลให้สูญเสียผลผลิตทางการเกษตร ต้นทุนและทรัพยากร สิ่งแวดล้อมและระบบนิเวศ วันที่ 13 มกราคม 2568 โดยสมาชิกสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลา เขตอำเภอนาหม่อม พร้อมด้วยพนักงานสำนักงานสภาเกษตรกรจังหวัดสงขลา ร่วมหารือกับกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับความเดือดร้อนและได้รับผลกระทบจากลิง ในพื้นที่อำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลา ประเด็นความเสียหายของผลผลิต ทุเรียน ลิงเข้าทำลายเป็นจำนวนมาก ส่งผลให้เกษตรกรที่ปลูกทุเรียนได้รับความเสียหาย ปัญหาของเกษตรกรคือขาดงบประมาณในการดำเนินการให้มีการแก้ไขปัญหาจากลิง และในเรื่องการทำหมันลิงก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขปัญหา เกษตรกรประสบปัญหาดังกล่าวมาเป็นระยะเวลา 2-3 ปีมาแล้ว ชาวบ้านในชุมชนได้ร่วมกันจัดการแก้ไขปัญหาด้วยการทดลองติดตั้งรังผึ้งไล่ลิง
มาร่วมด้วย
เนื่องจากลิงมีพฤติกรรมที่ซุกซน แต่ก็ยังไม่ได้เป็นผลที่น่าพอใจมากนัก
บนหรือแม้แต่
เกษตรกรจึงเรียกร้อง
ฉะเชิงเทราหางเดียว
และต้องการให้รัฐเข้ามาช่วยเหลือ
อันนี้ทางจังหวัดก็ว่า
คือการชดเชยค่าเสียหาย และการแก้ไขข้อกฎหมายให้กรมป่าไม้ควบคุมลิงและเข้ามาแก้ไขปัญหา
ชีการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ ทำให้ปัจจัยสี่ แล้วเขาบอกมากับทาง
เนื่องจากธรรมชาติของลิงต้องอยู่ในป่าไม่ใช่อยู่ในเมือง
วัดป่าทางอีสานหลายวัดที่อยู่ใกล้ลิงนะครับ
ซึ่งผู้แทนหมู่บ้านร่วมกับเกษตรกรได้มีข้อเสนอในการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรดังนี้
เขาบอกมาเมื่อกี้ว่า ลิงชอบทำรังต้นต้องมาระดมแนวคิดกันว่าจะทำอย่างไร
1. เสนอการทำหมันลิง
นะครับอย่างเช่นหนึ่ง
และสร้างกรงเก็บลิงในกรมป่าไม้
การรวบรวมข้อมูลนะครับ
2.
ว่าพื้นที่ไหนใครบ้างที่ได้รับผลกระทบอย่างไร
เสนอให้ปลดรายชื่อลิง ออกจากสัตว์ป่าคุ้มครอง
นะครับ แล้วก็รวมถึงว่า
อาจจะแก้ไขเป็นฤดูกาลโดยมีเงื่อนไขในระยะเวลา 3. เสนอให้ความช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากลิงทำลายผลผลิต เบื้องต้น ทางกลุ่มเกษตรกรได้แก้ไขปัญหานี้ได้โดยการจัดแหล่งอาหารและที่อยู่อาศัย หลีกเลี่ยงการทิ้งเศษอาหาร ใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านในการป้องกันพื้นที่ทำการเกษตร เพื่อลดผลกระทบดังกล่าว ทั้งหมดนี้คือปัญหาความเดือดร้อนของเกษตรกร และแนวทางการแก้ไขปัญหาที่คาดว่าจะส่งผลดี ในการอยู่ร่วมกันของลิงกับเกษตรกร